สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้ามื้อนี้นะครับ พอดีบ่ได้ออกไปไสครับ ก็อยู่เลาะๆ บ้านนี่ครับ บ้านสวนครับ พอดีว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหมกผักหวานใส่ไข่มดแดงครับ พอดีได้มดแดงมาครับ แล้วก็ผักหวานก็อยู่เลาะสวนนี่ครับ เดี๋ยวสิไปเก็บให้แม่เบิ่งผักหวานครับ ผักหวานนี่ก็เป็นผักหวานที่ปลูกไว้นะครับ เป็นผักหวาน ผักหวานป่าครับ ผักหวานป่า ก็สิเก็บครับ เก็บไปแค่พอกินมื้อนี้ครับ อยู่ประมาณจักสี่ห้าต้นนี่ครับ บ่หลายครับ แต่ว่าเบิ่งยอดนะครับ ยอดมันสิหลายครับ เก็บผักหวานให้เบิ่งครับ โทษนะครับเด้อ ผักหวานนี่ต้องตัดกิ่งครับ เด็ดยอดครับ ยังค่อยสิออกหลายครับ พอดีผมตัดกิ่งได้ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วครับ ก็ได้กินเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าก็เริ่มเบื่อแล้วครับ <laughs> มันกินหลายๆ ก็เริ่มเบื่อแล้วครับ ก็ได้ขายแหน่ครับ ก็ได้ขายแหน่ ส่วนมากก็กินเองครับ กินเอง เพราะว่ามันทันได้หลายครับ เป็นสวนครับ เมื่อวานนี้ปลูกเมล็ดนะครับ เดี๋ยวเอาเม็ดมาปลูกครับ เอาเม็ดมาปลูกแล้วก็ใส่พี่เลี้ยงครับ เป็นพี่เลี้ยงปลูกนำครับ ประมาณจัก 2 ปี 3 ปีครับ 2 ปี 3 ปีก็ได้เห็นผลครับ ลองดูครับ ยอด น้องเรียนบ่ครับ งามๆ เลยครับ จริงๆ ตอนแรกว่าสิแกงไข่มดแดงครับ ใส่ผักหวาน แต่ว่าขี้คร้านเฮ็ดครับ ขี้คร้านเฮ็ด ลองเมนูอย่างอื่นเบิ่งครับ มื้อนี้สิหมกไข่มดแดงใส่ผักหวานนี่แหละครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งผักหวานครับ งามๆ เลยครับ บ่เอาหลายครับ เอาพอกินครับ เอาอีกจักหน่อยหนึ่งครับ ช่วงนี้โควิดครับ บ่ได้ไปไสครับ <laughs> อยู่แต่บ้านครับ บ่มีแนวเฮ็ดก็อดเบิ่งกันนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปเก็บเห็ด เดี๋ยวรอฝนตกนะครับ เห็ดออกมาก็สิไปเก็บเห็ด ถ่ายเห็ดให้เบิ่งครับ เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งครับ ฝนบ่ตกมาหลายเป็นอาทิตย์แล้วครับ ร้อนครับ อากาศช่วงกลางวันก็ประมาณ 39 องศาครับ 40 องศาก็มีครับ ร้อนคักอีหลีครับ อันนี้เมนูนี้เคยกินครับ แต่บ่เคยเฮ็ดนะครับเด้อ แต่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันหน้าตาสิเป็นจั่งใดครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือผักหวานอีกต้นหนึ่งครับ ก็บ่หลายแล้วครับ เริ่มมีแมงมาเจาะแล้วครับ เริ่มมีแมงมาจังมาจับแล้ว ปลูกไว้รอบบ้านได้ครับ ได้รดน้ำตลอดครับ หน้าแล้งรดน้ำครับ ประมาณ 2 ปีก็ได้กินแล้วครับ ได้กินไวครับ กิโลหนึ่งก็หลายบาทเด้ครับ ผักหวานเนี่ย คันไปซื้อเพิ่นครับ ในตลาดก็ประมาณ 200 กว่าบาท เป็นใหม่ๆ ก็โลละ 300 400 ครับ กลิ่นมันสิหอมเด้อครับ ผักหวานมันสิกลิ่นหอม หอมอ่อนๆ ครับ เบิ่งดูครับ สดๆ เลยนะครับ สดๆ เลย นี่ก็งามครับ เดี๋ยวขอเก็บจักหน่อยก่อน เก็บจักหน่อยก่อน โอเค เนี่ยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ผักหวานแล้วครับ เราก็ได้ผักหวานมาส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดเมนูให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ มดแดงครับ มดแดงที่หาได้ตอนมื้อเช้านี่ครับ ผมไปแหย่มาเองครับ มดแดงมันสิบ่มีไข่หรอกครับ มันเลยฤดูแล้วครับ แต่ว่าก็สิเป็นพวกไข่ขาวครับ ไข่น้อยๆ ไว้ครับ แล้วก็เป็นพวกแม่เป้งครับ อันนี้ครับ เมนูนี้ครับ สิหมกใส่ผักหวานมื้อนี้ครับ หมกผักหวานแล้วก็ใส่ไข่นำครับ นี่ก็สิตำครับ ตำพริก ตำพริก ตำหอมกระเทียมครับ นำกันครับ ตำพอหยาบๆ ครับ บ่ต้องให้ละเอียดหลายเด้อครับเด้อ ตำพอให้มันแบบว่าเข้ากันครับ ครับ แค่นี้ครับ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการปรุงเลยนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ กะนี่ครับ พริกเฮาเตรียมไว้แล้วครับ เฮาเตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้วครับ มีน้ำปลาร้าครับ มีผงชูรสครับ มีน้ำปลาครับ มีไข่ครับ นี่ก็ไข่กะตอกไว้แล้วครับ กะตัก อันนี้คือไข่มดแดงครับ อันนี้ไข่มดแดงนะครับเด้อ อันนี้ก็ผักหวานครับ ผักหวานผสมกับหอมนำครับ ใส่หอมไปนำ เฮาก็ใส่อันนี้ไปเลยครับ ปรุงเลยครับ ปรุงรสก่อนนะครับ ปรุงรสไปก่อนเลยครับ โอเค อันนี้ก็เทไข่ไปเลยครับ เทไข่ลงไปเลย ง่ายๆ นะครับ บ่ต้องยุ่งยากครับ <laughs> สไตล์บ้านๆ นะครับ อันนี้ผักหวาน ผักหวาน แล้วก็หอมครับ หอม แล้วก็คลุกให้เข้ากันครับ คลุกให้เข้ากัน อันนี้คือเฮาผสมแล้วนะครับ เฮาคลุกกันเข้าให้เข้าแล้วครับ ระหว่างไข่ ผักหวาน แล้วก็ไข่มดแดงครับ ครับ ต่อไปเฮาก็เติมครับ เติมเครื่องปรุงครับ ก็ผงชูรสครับ ใส่นิดนึงนะครับ แล้วแต่นะครับ ใส่มาก อร่อยมาก ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าก็บ่ต้องหลายนะครับเด้อ เอาพอสมควรครับ ใส่หลายมันสิเค็มครับ โอเคครับ คลุกให้เข้ากันอีกทีนึงครับ คลุกครับ ผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เอาไปห่มหมกครับ เอาไปหมกใส่ใบตองครับ คลุกให้มันเข้ากัน ให้มันละเอียดครับ ให้เนื้อทุกอย่างที่เฮาผสมลงไปให้มันเข้ากันดีๆ ครับเด้อ ครับ ไปเบิ่งอีกขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ก็สิได้เป็นห่อนะครับ เป็นหมกครับ หมกใบตองนะครับ หมกใบตอง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเฮาก็เอาหมกเนี่ยครับ ไป ย่างให้มันสุกครับ ย่างให้มันสุกก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับ ย่างมันสุก เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันสุกนะครับเด้อ มันไปได้ประมาณ 30 นาทีกว่าๆ นะครับเด้อ ก็สิได้หน้าตาจั่งซี้ครับ เป็นหมกไข่มดแดงใส่ผักหวานครับ เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ น่ากินบ่ครับ เดี๋ยวผมสิลองให้ชิมเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิลองให้ชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใดครับ นะครับว่ารสชาติเป็นจั่งใดครับ เห็นไหมครับเด้อ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ มันจะมีรสชาติของความเปรี้ยวครับ เปรี้ยวของมดแดง แล้วก็มีความหวานของไข่มดแดง แล้วก็มีความมันของผักหวานป่าครับ ผ่านครับ แซ่บครับ